สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วค่ะกับวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้รู้จักกับมาตรากกค่ะ มาตรากกจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะ แต่ตอนนี้เราไปดูตัวชี้วัดกันก่อนค่ะ สำหรับตัวชี้วัดมาตรากกนะคะ ก็จะเหมือนตัวอื่นๆมีทั้งหมด 5 ข้อ เป็นสิ่งที่คุณครูเอามาย้ำกับเด็กๆ ทุกวันเลยค่ะ เด็กๆอย่าเบื่อนะคะ เราจะต้องรู้สิ่งเหล่านี้เพื่อเราจะได้ทดสอบตัวเองค่ะ อย่างแรกนะคะ อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำค่ะ นี่คือตัวชี้วัดมาตรากกค่ะ ต่อไปเราไปรู้จักมาตรากกกันนะคะ มาตรากกนะคะ ก็คือมาตราแม่กกแม่กกนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อวานเราเรียนว่าแม่กลไปแล้ว วันนี้แม่กกนะคะ แม่กกคือคำที่มีตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย แล้วก็คอระฆังค่ะ นี่ค่ะ เป็นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ เป็นตัวสะกดนะคะ ทั้งหมดเนี่ยกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังเนี่ย แต่จะออกเสียงเหมือนตัวกอไก่ เป็นตัวสะกด นะคะ สะกดด้วยกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง แต่ออกเสียงเป็นตัวกอไก่ทั้งหมดเลย เด็กๆจำให้มั่นเลยนะคะจำให้ได้นะคะ ส่วนจะเป็นมีคำว่าอะไรนั้นไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ อะไรเอ่ย นก สุนัข เมฆ อะไรคะ พญานาคค่ะ เห็นไหมคะ ตัวสะกดก็จะมีตัวกอไก่ ขอไข่ คอระฆัง แล้วก็คอควายค่ะ ทั้งหมดนี้จะออกเสียงเป็นตัวกอไก่สะกดนะคะ กอไก่สะกดค่ะ หน้าก็กอไก่สะกดค่ะ ก็เลยอ่านว่า นก สุนัข เมฆ พญานาค อีกครั้งนะคะ นก สุนัข เมฆ พญานาค เราไปดูสไลด์ต่อไปกันค่ะ นี่ค่ะเด็กๆ คุณครูมีบทร้อยกรองเรื่องวันที่ฝนตกค่ะ วันที่ฝนตกนะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้า 161 ค่ะ วันนี้เราจะเรียนหน้า 161 62 63 และ 64 ค่ะ นักเรียนจะเห็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 33 มาตรากกนะคะ แล้วก็จะเจอบทร้อยกรองเรื่องวันที่ฝนตก เด็กๆอย่าลืมตัวชี้วัดเรานะคะ อ่านคำและอ่านบทร้อยกรองได้ด้วยนะคะ บทร้อยกรองก็คือคำคล้องจองแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นบทร้อยกรองง่ายๆ ที่เด็กๆสามารถอ่านได้นะคะ ตอนนี้เด็กๆเจอหรือยังคะ เจอหน้านี้หรือยังคะ เจอแล้ว พร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านกันค่ะ บทร้อยกองเรื่องวันที่ฝนตก วันศุกร์ตอนเช้า เต่าคลานขึ้นบก พักข้างต้นกก เห็นนกบินวน ลูกนกหกตัว นึกกลัวเมฆฝน ทุกตัวลุกลน ฝนตกจักจัก ฝนหยุดแดดออก กระรอกคึกคัก กระจอกร้องทัก เพื่อนรักสุขเอยเป็นไงคะ น่าสนุกไหมคะ อีกรอบนะคะ บทร้อยกองเรื่องวันที่ฝนตก วันศุกร์ตอนเช้า เต่าคลานขึ้นบก พักข้างต้นกก เห็นนกบินวน ลูกนกหกตัว นึกกลัวเมฆฝน ทุกตัวลุกลน ฝนตกจักจัก ฝนหยุดแดดออก กระรอกคึกคัก กระจอกร้องทัก เพื่อนรักสุขเอยฝึกอ่านบ่อยๆ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราอ่านคล่องแน่นอนค่ะ แต่ถ้าไม่ยอมอ่านเลย ยังไงก็อ่านไม่ได้นะคะ ตัวสีแดงๆที่คุณครูมีมานะคะ คือตัวที่สะกดด้วยแม่กกค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้เราจะอ่านหน้า 161 62 กันนะคะ แล้วก็อัดคลิปมาให้คุณครูดูด้วยค่ะ คุณครูชอบฟังเสียงเด็กๆ และชอบดูเด็กๆอ่านค่ะ ต่อไปเราไปอ่านคำแม่กกกันต่อนะคะ มาค่ะเด็กๆ เรามาฝึกอ่านคำมาตราแม่กกกันนะคะ มีคำดังนี้ค่ะ ลูก สะกดว่าลออูกอลูก เลข สะกดว่าลอเอกอเลข นาค สะกดว่านออากอนาค เมฆ สะกดว่ามอเอกอเมฆ ลองอีกครั้งนะคะ ลูก สะกดว่าลออูกอลูก เลข สะกดว่าลอเอกอเลข นาค สะกดว่านออากอนาค เมฆ สะกดว่ามอเอกอเมฆ เด็กๆ ฝึกอ่าน ฝึกสะกดนะคะจำให้ได้ค่ะ มาตราแม่กกสะกดด้วยตัวกอไก่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย แล้วก็คอระฆัง ทั้งหมดออกเสียงเป็นตัวกอไก่นะคะ ออกเสียงเป็นตัวกอไก่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ว่าจะสะกดด้วยตัวอะไรนะคะกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆัง ออกเสียงเป็นตัวกอไก่สะกดเสมอค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปกันนะคะ เราจะมาอ่านเป็นคำกันแล้วนะคะ เด็กๆ คำเหล่านี้นะคะจะอยู่ในหนังสือเรียนค่ะ หน้า 161 และ 162 นะคะ มาอ่านกันค่ะ พร้อมนะคะ อันนี้สะกดตรงมาตราเลยค่ะ กาก จาก ตาก บาก ปาก ฉาก ถาก ผาก สาก หาก ซาก ยาก ภาค นาค ภาค มาก ลาก ลาก หลาก หมาก พราก ตก นก ปก ถก อีกครั้งนะคะ กาก จาก ตาก บาก ปาก ฉาก ถาก ผาก สาก หาก ซาก ยาก ทาก นาค ภาค มาก ลาก ลาก หลาก หมาก พราก ตก นก ปก ถก เด็กๆ คะ ฝึกอ่านให้คล่องค่ะ คำไหนไม่ได้เราค่อยสะกดนะคะ ดูคำต่อไปกันค่ะเด็กๆ มาแล้วค่ะ ยังตรงตัวสะกดอยู่นะคะ พร้อมนะคะ หก คก รก ยก วก พก ครก หมก โขก โงก โบก แจก แตก อีก ซีก ปีก ปลูก ปลวก หนวก หยวก อีกครั้งนะคะ หก คก รก ยก วก พก ครก หมก โขก โงก โบก แจก แตก อีก ซีก ปีก ปลูก ปลวก หนวก หยวก เด็กๆ ฝึกอ่านและฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็สะกดได้ค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะเด็กๆ นี่ค่ะคำเหล่านี้ค่ะ เราจะเจอในชีวิตประจำวันเรานะคะ น้ำมูก กระดูก ลำบาก บุกรุก ปลูกผัก ดอกรัก เด็กเล็ก หมาโยก บวกเลข สุนัข ความสุข ตัวเลข อัคคี พญานาค ยุคเก่า อีกครั้งค่ะ น้ำมูก กระดูก ลำบาก บุกรุก ปลูกผัก ดอกรัก เด็กเล็ก หมาโยก บวกเลข สุนัข ความสุข ตัวเลข อัคคี พญานาค ยุคเก่า ลองดูนะคะ สะกดด้วยกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆัง มันคือตัวสะกดด้วยตัวกอไก่ มาตราแม่กกนะคะ ลองท่องจำและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันจะอ่านได้แน่นอนค่ะ ไปดูสไลด์ต่อไปกันค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆเห็นอะไรคะ เห็นอะไรในประโยคนี้คะ นกกระจอกบินตากฝน ต่อไปค่ะ เด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน อีกครั้งนะคะ นกกระจอกบินตากฝน เด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน มีคำแม่กกนะคะ สะกดด้วยตัวกอไก่ค่ะ ส่วนใหญ่จะสะกดด้วยตัวกอไก่นะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ นี่ค่ะ ลูกๆช่วยพ่อปลูกผัก นกมีปีกสีสันสีสวยสดใสนะคะ ลูกๆช่วยพ่อปลูกผัก นกมีปีกสีสวยสดใส ต่อไปค่ะ เด็กตกใจที่เห็นคางคกสกปรก เธอสมัครเป็นสมาชิกนักเล่านิทาน แม่สวมปลอกคอให้สุนัขที่น่ารัก ลูกปลูกต้นพริกกับพ่อ อีกครั้งนะคะ อ่านตามคุณครูก็ได้ค่ะ เด็กตกใจที่เห็นคางคกสกปรก เธอสมัครเป็นสมาชิกนักเล่านิทาน แม่สวมปลอกคอให้สุนัขที่น่ารัก ลูกปลูกต้นพริกกับพ่อ ฝึกอ่านหลายๆรอบค่ะเด็กๆ ยังไงยังไงก็อ่านได้ค่ะ เราไปดูแบบฝึกหัดกันนะคะ คุณครูมีคำมาให้เด็กๆได้รู้จักนะคะ อยู่ในหนังสือเรียนค่ะ นี่ค่ะ พี่รับประทานอาหารได้มาก เพราะอาหารถูกปาก เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ถูกปาก ถูกปากไม่ใช่เอาอาหารมาโดนที่ปากนะคะ ถูกปากหมายถึงอร่อยค่ะ ถูกปากหมายถึงอร่อยนั่นเองค่ะ พี่รับประทานอาหารได้มาก เพราะอาหารถูกปาก อะไรที่ถูกปากเราก็คืออะไรที่อร่อยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆเคยได้ยินไหมคะ ทึกทัก นี่ค่ะ เขาทึกทักว่าดินสอแท่งนี้เป็นของเขา ทึกทักนะคะ หมายถึงตู่เอาเป็นของตัวเอง ถือเอาเป็นจริงจัง จริงๆแล้วไม่ใช่ของเรา แต่ไปทึกทักว่าเป็นของเรา หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่ของเรา แล้วบอกของเราของหนูของหนู ไม่ได้นะคะ ตู่เอาเป็นของตัวเอง ถือเอาเป็นจริงจังนะคะ ต่อไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะ นี่ค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน ยาก ศอก เรียก แจก ตก ปลวก สนุก ตลก สุข โชค เปียกโชค บุกรุก ปลูกผัก โยกเยก ตุ๊กตา คึกคัก รักลูก จอกแจก ปอกเปลือก บวกเลข บอกจากปาก ฝากเด็กเล็ก เลิกตกหมึก น้ำลึกบ้าง อีกครั้งนะคะ ยาก ศอก เรียก แจก ตก ปลวก สนุก ตลก สุข โชค เปียกโชค บุกรุก ปลูกผัก โยกเยก ตุ๊กตา คึกคัก รักลูก จอกแจก ปอกเปลือก บวกเลข บอกจากปาก ฝากเด็กเล็ก เลิกตกหมึก น้ำลึกมาก เด็กๆ คะ ต่อไปนะคะ ฝึกอ่าน ฝึกเขียนบ่อยๆ ครูเชื่อว่าหลายๆ คนอ่านได้แล้วแน่นอนค่ะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ ข้อที่2นะคะ ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้นะคะ คัด2คำค่ะ ต่อไปค่ะ ให้เติมพยัญชนะต้นให้มีความหมายนะคะ มีคำมาให้ เห็นไหมคะ เด็กๆ มีคำมาให้ แล้วก็เติมนะคะ ข้อที่4 ให้เขียนคำในมาตรากกจากภาพแล้วก็ฝึกอ่านค่ะ ดูต่อค่ะ หน้านี้ค่ะเด็กๆ สรุปค่ะในมาตราแม่กกนะคะ ว่าเป็นยังไงทำเหมือนที่เราเคยทำทุกครั้งเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ ในเรื่องของมาตราแม่กกนะคะ ได้จบลงเรียบร้อยแล้ว เด็กๆตั้งใจทำงานส่งคุณครูนะคะ คุณครูรอดูผลงานของเด็กๆอยู่ค่ะสำหรับในวันนี้ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ